ลูกเสือไม่ลูกเสือนะครับ ถ้าเห็นหน้าอกเพื่อนแสดงว่าไม่ตรงละทั้งหมดแถวแล้วนะแถวตรงแล้วนะ ตรงพอดี เอาทั้งหมดเอาอย่าเพิ่งลงแขนอย่าเพิ่งลง มืออย่าเพิ่งลง
รับต่อไปก่อนครับ
หน้าสะบัดไปทางซ้ายหน้าสะบัดทางซ้ายดูหน้าอกเพื่อนได้เห็นหน้าอกเพื่อนแสดงว่าแถวไม่ตรงแล้ว เดี๋ยวนะครับ น้องๆทั้งหมดจะต้องขอพูดเอง ในเรื่องระเบียบวินัยด้วยในเรื่องของความรู้ด้วยนะครับคนที่ได้ประโยชน์ก็คือพวกเรา อยู่ที่ว่าเราจะสำนึกและเอาไปใช้ประโยชน์หรือไม่นะครับ ลำดับแรกเนี่ย เพื่อ ตำรวจเขาอยาก ตรวจสอบว่าตัวอย่างออกมาแล้ว ไม่มี มีหรือไม่มีไม่เป็นไรถ้ามีแล้วก็เราก็จะได้แก้ไขถือว่าไม่ใช่ผู้ต้องหาไม่ใช่คนทำผิด ห้ามเปลี่ยนนะครับ ฉี่ในห้องน้ำเนี่ยแล้วก็ถือมาที่โต๊ะเนี่ย มีตำรวจอยู่วางโต๊ะหนึ่งวางได้สี่คนเดี๋ยวเขาจะตรวจอีกทีหนึ่ง ตรวจเสร็จ น้องคนไหนเสร็จจะได้ให้เข้าไปเข้าให้ให้มาเข้าแถว
นะ
เอาแค่ครึ่งถ้วยพอนะครับ
สามทับอะไร
แค่ครึ่งถ้วย
สามทับสี่นะ
ดับสองดับสอง ดูน้องด้วยนะครับ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้ครับ
ไปดูทันที
คุณก็ตรวจคุณก็ตรวจคุณได้ก่อน แล้วหนูหยิบของผมไปทิ้งเองนะ คิดไม่ต้องไป
นี่เลยชั้นไหน
อ๋ออย่าให้เปลี่ยนถ้วยนะ
ชั้นไหนเรียนชั้นไหน
อย่าให้เปลี่ยนถ้วยดูเลย
มสาม ใบน้อยอยู่ที่นะ ละก่อน
มันก็ให้มันลง
เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยติดเหรอ
เจอไหม เจอไหม เจอ
เดี๋ยวผมเพื่อนนะ หยิบที่แถวนะครับฉี่
มันจะมีขีดขึ้นแล้วมี
มารุดได้ มารุดตรวจแล้วใช่ไหม
ตรวจแล้วครับ
มารุดไปดูอนุวัฒน์ที่ที่ห้อง หกทับหนึ่งมาเรียนไหนวะรู้ป่ะ อนุวัฒน์คนเดียวก่อน ชานนท์อ่ะ อานนท์ ดูอานนท์
ตรวจยืนขึ้นเลยนะ มันคนวัยหนุ่ม ก็ขอสวัสดีตอนเช้าแล้วก็ วันนี้ก็ใกล้วันปีสิ้นปีแล้วนะครับก็ถือว่ามาถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่น้องๆด้วยแล้วก็คุณครูด้วยนะครับก็ขอ พูดคุยสักนิดหนึ่งหลายๆคน ได้ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียน เราจะบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไร ในความที่ไม่ทำอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคนมีผลบวก ในเรื่องของยาเสพติดนี่คือเราได้ทำ ในความรู้สึกของพวกเราที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนที่นั่งในห้องประชุมแห่งนี้เนี่ย ก็ขอขอบคุณขอขอบใจ แล้วก็ขอขอแสดงความยินดีด้วยในการที่เราได้เสียสละ เป็นกลุ่มตัวอย่างในการที่จะ ได้ทำ ที่มันทำกิจกรรมที่มัน กระดาษจำเป็นต้องแจกตอนนี้ไหมครับ เก่าของรัชดาพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยผมหลายเชื่อหลายคนว่า อยากเห็นตัวอย่างที่ดี เพื่อเราจะได้มีหลักยึดในการที่ว่า ไปมีปัญหาแบบนั้นจะแก้ปัญหายังไง พ่อแม่ก็รับจ้าง อีกคนหนึ่งพ่อแม่ก็เป็นข้าราชการไม่พร้อมที่จะเลี้ยงหลานเลย ไปทำแท้งเหรอบาปนะ ในศาสนาพุทธทุกศาสนาถือว่าการทำแท้งนี่บาป น้องๆต้องคิดนะครับปัญหาวันนี้ไม่ไม่ใช่ตลกนะครับ
กลุ่มเพื่อนครับที่เขาเสพหรือเขาติดยานะครับบางทีเขามาชักชวนเรานะครับ โดยที่เรา รู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็ อาจจะหลงระเริงไปครับ บางคนนะครับที่เข้าไปติดยาเนื่องจากความคึกคะนองนะครับเห็นเพื่อนเขาเสพ เห็นเพื่อนเขาติดคิดว่าเป็นเรื่องเท่ครับ กลายเป็น สิ่งที่ เรารู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็ หลงระเริงไปกับเขานะครับเฟตามีนในปัสสาวะนะครับ ซึ่งวิธีการปฏิบัตินะครับถ้าหากมีการตรวจพบ ในเบื้องต้นนี้แล้วนะครับ เราจะนำ ปัสสาวะพร้อม บุคคลที่เราสุ่มตรวจแล้วพบนะครับนำไปที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อให้แพทย์ทำการทดสอบ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ หากตรวจพบ และผู้กระทำผิดยอมรับว่าเขาเสพมาจริงนะครับก็มีการ จับกุมตัวนะครับ นำส่งพนักงานสอบสวน เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติยุติธรรมต่อไปนะครับกัญชายาบ้ายาไอซ์ต่างๆครับก็ สำหรับในวันนี้ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าครับ ของโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกแห่งนี้นะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ศิษย์รุ่นน้องทุกคนในที่นี้คงไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเด็ดขาดนะครับก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณ